สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับวันนี้นะ วันนี้เรามาที่คลองสิบเอ็ดอำเภอหนองเสือปทุมธานีนะ ที่ดินเอ่อตารางวาสองพันห้าร้อยเนาะนะครับ ที่ดินราคาถูกนะ แปลงละสองร้อยสามสิบตารางวา มีสองแปลงนะครับ ท่านใดสนใจลองเข้าไปชมดูนะ เราวิ่งถนนเส้นรังสิตนครนายก วิ่งเข้าคลองสิบเอ็ดเลียบคลองไปนะ ไปก็ไปผ่านวัดนี้ด้วยนะ วัดไอ้ไปกลับไปไหว้พระ วัดเอ่อปัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ ผ่านไปก็แวะไปกราบขอพรกันนะนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปในที่ดินนะที่ดินก็จะมีศาลเป็นลักษณะเป็นอาสมหลวงปู่สวงอะนะที่ทำเอาไว้เพื่อให้กราบสักการะได้บูชาขอโชคลาภกันนะที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับท่านใดสนใจลองเข้าไปชมดูนะครับ ที่ดินตารางวา สองพันห้าร้อย นะเนื้อที่สองร้อยสามสิบตารางวา มีสองแปลงมีเพื่อนบ้านแล้วนะ แต่ซื้อไปปลูกบกปลูกบ้านก็ว่านไปเนาะสนใจนะครับ ติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หก สอง ห้า สี่ นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ติดตามกับซื้อเก็บไว้กันนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ